สวัสดีค่ะ ก็พบกับอาจารย์พลอยนะคะ วิชานี้ก็จะเป็นวิชาการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Java นะคะ สัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ 6 สำหรับวิชาการเขียนโปรแกรมแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องคำสั่งเลือกเงื่อนไขนะคะ โฟลเดอร์อาจารย์ไม่สร้างให้ดูแล้วนะคะ เพราะว่าอาจารย์เคยสร้างไปให้ดูแล้วหลายอาทิตย์แล้วเนาะ อาจารย์สร้างไฟล์ใหม่เลย คำสั่งเลือกเงื่อนไขก็จะมี if if else else if และ switch นะคะ ก่อนอื่นเลยเราตั้งชื่อ if statement เรียกใช้คลาสทุกครั้งนะคะ แล้วกด finish เราจะมาดูกันว่า โปรแกรมนี้แสดงอะไรออกมานะคะ อันนี้จะเป็นในรูปแบบของคำสั่ง if if ใช้การทำงานยังไง if นะคะ มันใช้ในการเปรียบเทียบเงื่อนไขเพื่อให้โปรแกรมทำงานได้ if นะ มันเป็นการเปรียบเทียบเงื่อนไขเพื่อให้โปรแกรมทำงานได้นะคะ เห็นไหม เห็น if 2 อันไหม มันเปรียบเทียบระหว่าง2กับ2 if นักศึกษาถ้าสมมุตินักศึกษาเห็น if else else if switch หรือว่าคำสั่งพวกนี้ค่ะ ให้นักศึกษารู้เลยว่า อ๋อ การทำงานของโปรแกรมนี้มันมีการทำงานแบบลักษณะเงื่อนไข เงื่อนไขคืออะไรก็คือเปรียบเทียบการทำงานหรือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เรามาดูการทำงานทีละบรรทัดนะคะ string username metro string password 1 2 3 4 แปลว่าอะไรคะ แปลว่า string เนี่ย เก็บตัวแปร string นะ ใช้ตัวแปร username ใน username เก็บอะไรก็เก็บคำว่า metro string ตัวนี้เป็นการบอกให้รู้ว่า เราจะใช้ในรูปแบบของอักขระ password 1234 เท่ากับ password นี้ ทีนี้เรามาเข้าคำสั่งเงื่อนไข if username เท่ากับเท่ากับ metro ถ้า username ถ้านะ username เท่ากับ metro ให้ระบบแสดงประโยคนี้มา ที่มันแสดงเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าบรรทัดแรก มันเข้าเงื่อนไข มันก็เลยแสดงบรรทัดนี้มา ส่วนบรรทัดที่ 2 มันบอกว่า if username metro แล้วก็ double and password 1234 ถ้าเข้าเงื่อนไขนี้ ให้ระบบแสดงบรรทัดที่ 2 มา เห็นไหมคะว่ามันเข้าเงื่อนไข มันเลยแสดงมา 2 บรรทัด อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแรกเป็นการเปรียบเทียบนะคะคำสั่ง if ไปแล้วต่อมา เงื่อนไขที่ 2 else if เงื่อนไขที่ 2 นะคะ else if เวลาการที่เราจะตั้งชื่อนะคะเห็นไหมเวลาอาจารย์ก๊อปมาเห็นช่องว่างไหมมันเตือนว่า error แปลว่าชื่อนี้ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการตั้งชื่อก็สำคัญนะคะ ห้ามมีช่องว่างนะ ภาษาไทยได้แต่ว่าอาจารย์ไม่แนะนำนะคะ เวลาดึงจากคลาสอื่นๆ มันจะ error เรามาดูการทำงานของ if else if else คืออะไร if else ก็คือเป็นคำสั่งที่ไว้ให้โปรแกรมทำงานเมื่อเงื่อนไข if เป็นเท็จนะคะ ก็คือเป็นการเมื่อกี้เปรียบเทียบ if if ใช่ไหมคะ ก็คือสามารถแสดงได้ 2 อย่าง if if แสดงได้ 2 บรรทัด แต่เมื่อใดก็ตามที่มันเป็น if else แปลว่าเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง if คือถ้าใช่ else คือถ้าไม่ใช่ if ก็คือเงื่อนไขที่เป็นจริง แต่ถ้า else ก็คือเป็นเท็จนะคะ อย่างที่อาจารย์เคยสอนตารางเท็จจริง มันจะเริ่มเข้ามาแล้วนะ ตัวดำเนินการต่างๆ ที่อาจารย์เคยสอนในวิชาคณิตนะคะ มันจะเข้ามาในการเขียนโปรแกรม เห็นไหมคะว่าคณิตศาสตร์สำคัญยังไงกับการเขียนโปรแกรม เพราะว่าเราต้องใช้ตัวดำเนินการคำสั่งต่างๆ หรือเงื่อนไขต่างๆ ที่เป็นจริงหรือเท็จนะคะ เราต้องรู้จักเปรียบเทียบนะ เราต้องเอามาประยุกต์ใช้นะคะอ่ะเรามาดูทีละบรรทัด string username metro string password abc ก็ให้ตัวแปร username เท่ากับ metro password เท่ากับ abc เงื่อนไขแรกเราจะเข้าเงื่อนไขแล้วนะ if username เท่ากับเท่ากับ metro double and password 1234 system dot out print line you are now อันนี้นะคะ ถ้าเข้าเงื่อนไขแรกมันบอกว่าถ้า username password อันนี้ชื่อ metro ใช่ไหม ถ้า password 1234 ให้แสดงบรรทัดนี้มา แต่ระบบมันแสดงบรรทัด sorry มาเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ารหัสผ่านผิด เห็นไหมมันเป็นการเปรียบเทียบคือถ้าใช่คุณก็แสดงเมโทรมา แต่ถ้าไม่ใช่ให้คุณแสดงคำว่า sorry your name or password is incorrect นะคะ เห็นไหมอันนี้เป็นการเงื่อนไขที่เราจะเข้าใช้งานนะคะ เป็นการกำหนด password ของผู้ใช้ต่างๆ เอาใหม่นะ string username metro อันนี้ string password abc ก็เราตั้งไว้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบเงื่อนไข if username เท่ากับเท่ากับ metro password 1234 เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่า password มันไม่ตรงกันแล้ว มันเลยแสดงบรรทัดนี้ออกมา เงื่อนไขที่เป็นเท็จนะคะ อ่ะ จบไปแล้วกับคำสั่ง if else if else นะคะ ต่อมา else if else แล้วก็ if นะคะ อันนี้เป็นโปรแกรมการคำนวณเกรดนะคะ ก็ไม่เชิงเกรดแต่ถ้าได้คะแนนเป็นโปรแกรมแสดงคะแนนนะคะ ถ้าได้คะแนนระหว่าง 0 ถึง 100 จะโชว์เกรดอะไร อันนี้เป็นการรับค่าจากคีย์บอร์ดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมี java.until scanner อย่างที่อาจารย์บอกทุกครั้งนะคะ ว่าถ้ามีตัวนี้แปลว่าเราต้องคีย์ข้างล่างไปนะคะ เงื่อนไขของ else if ก็คืออะไรก็คือเงื่อนไขคำสั่งใน else if ถ้าเป็นจริง จะแสดงอะไรแต่ถ้าไม่เป็นจริงจะแสดงอะไร else if ใช้ในกรณีที่เงื่อนไขของคุณมีหลายเงื่อนไขและการทำงานในแต่ละอย่างแตกต่างกันนะคะ เอาใหม่นะ else if จะใช้ในกรณีที่เงื่อนไขของคุณมีหลายเงื่อนไข ถ้ามีเงื่อนไขเดียวใช้ if else ถ้าหลายเงื่อนไขใช้ else if นักศึกษาไม่งงใช่ไหมคะ สมมุติเรามีแฟนคนเดียวเปรียบเทียบคนเดียวใช้ if else ก็คือ1เปรียบเทียบแค่1เงื่อนไขแต่ถ้าเรามีแฟนหลายคนใช้ else if เนาะแบบนี้ไม่งงใช่ไหมคะ เรามาดูการทำงานแต่ละบรรทัดอันนี้มันจะแสดงระหว่างที่เราเล่นเกมจบ มันก็จะแสดงคะแนนอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ เรารับค่ามาแล้วเราให้ scanner sn เท่ากับ new scanner ก็คือรับค่าจากคีย์บอร์ดลงมา เรารับค่ามาเรื่อยๆรับค่ามาเรื่อยๆแล้วเราก็เขียนคำสั่งให้มันว่า int score เท่ากับ sn อันนี้ next int ก็คือเราจะให้คีย์ตรงนี้แล้วบรรทัดนี้ก็คือให้คีย์ตรงนี้ เพราะว่าอะไรคะเพราะว่า sn คือการรับค่าจากคีย์บอร์ดลงมา สกอร์เก็บคะแนนเราไม่รู้แหละว่าคะแนนมันจะเป็นอะไรเพราะว่าเรากำหนดให้มันเป็น0ถึง100เข้าเงื่อนไขแล้วนะคะทีนี้เราจะทำการเปรียบเทียบแล้วนะ if score น้อยกว่า0 score มากกว่า100เห็นไหมคะเรากำหนดให้0ถึง100ให้ระบบแสดงบรรทัดนี้มา แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะไม่ใช่เราก็จะเข้าเงื่อนไขใหม่สกอร์มากกว่าเท่ากับ80แสดงบรรทัดนี้ แล้วก็แสดงเกรด S if else score มากกว่าเท่ากับ60แสดงบรรทัดนี้มา ก็คือ good อันนี้นะคะแล้วก็ได้เกรด A if else score มากกว่าเท่ากับ40ให้ระบบแสดงบรรทัดนี้ ได้เกรด B และเงื่อนไขสุดท้าย else ถ้า ไม่ใช่เงื่อนไขพวกนี้นะคะก็จะได้เกรด C ก็จะแสดงมา อันนี้ก็จะเป็นการ เปรียบเทียบเงื่อนไขแบบหลายเงื่อนไขนะคะ ต่อมาคำสั่งสุดท้ายของเงื่อนไขก็คือ switch switch อย่างที่อาจารย์เคยบอกเมื่อตอนต้นคาบ มีการรับค่าจากคีย์บอร์ดนะคะคำสั่ง switch switch คืออะไร switch เป็นคำสั่งในการเลือกทำงานของเงื่อนไขที่ตรงกันเพียงหนึ่งเงื่อนไขเท่านั้น เหมือนเรามีตัวเลือกมาให้หลายตัวเลือก แต่เราถูกใจเพียงแค่หนึ่ง switch นะคะ เป็นคำสั่งในการเลือกการทำงานของเงื่อนไขที่ตรงกันเพียงหนึ่งเดียว แล้วก็เลือกมาแค่หนึ่งเท่านั้น อันนี้มันจะเป็นโปรแกรมแสดง การที่เรากดลิฟต์นะคะ เรามาดูการทำงานของมัน เรามาดู รับค่าจากคีย์บอร์ด scanner reader เท่ากับ new scanner ก็คือเรารับค่าลงมาเรื่อยๆ รับค่าลงมาจนถึงบรรทัดนี้ก็คือจะให้เราคีย์ให้ system print อันนี้ บรรทัดนี้ออกมา char for เท่ากับ reader next char นี้นะคะก็คือมันอยู่ในส่วนคำสั่งของ บรรทัดนี้ก็คือจะให้คีย์นั่นแหละ ทีนี้เราจะมาเข้าเงื่อนไข switch for นะคะ case g ถ้าเราพิมพ์ g เข้าเงื่อนไขแรก ให้แสดงบรรทัดนี้มา ถ้าเราพิมพ์ภายใน g 1 2 3 แสดงบรรทัดนี้มา แต่มันจะหยุดก็ต่อเมื่อมันไม่เจอ g 1 2 3เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันเลือกเพียงแค่หนึ่งเงื่อนไขอะสมมติอาจารย์คีย์ลิฟต์ชั้นที่ 6 เห็นไหมคะว่ามัน don't know มันไม่เจอ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานของคำสั่ง switch นะคะ จบแล้วสำหรับ เรื่องเงื่อนไขนะคะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะส่ง แบบฝึกหัดให้นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจ ให้ถามครั้งที่แล้วนะคะ ที่อาจารย์ตรวจทุกบรรทัดทุกคนนะ3คนเหมือนกันหมดเลย ยกเว้นกนกกรคนเดียว ซึ่ง กนกกรมีแตกต่างบ้าง แต่3คนเหมือนกันทุกบรรทัด เหมือนกันยันคำที่ผิดนะคะ ซึ่งแน่นอนอาจารย์ก็ไม่ให้คะแนนเนาะ อาจารย์จะให้สำหรับคนที่ ทำงานเองไม่ได้ลอกเพื่อนหรือเราอาจจะมาดูของเพื่อนเป็นแนวทางได้นะคะ อย่างที่อาจารย์เคยบอกทุกครั้งว่าเราสามารถดูของเพื่อนได้ แต่เราต้องมาปรับเป็นของตัวเอง ถ้าไม่เข้าใจให้ถามอาจารย์ถามได้ตลอดนะคะ เพราะว่าอาจารย์ตอบไลน์ตลอดเนาะ ไม่ใช่ว่าเราไปลอกเพื่อนมาทั้งแท่ง สุดท้ายคนที่ไม่ได้เวลาสอบก็คือตัวเราเองนะคะ เราจะไม่ได้อะไรเลยถ้าเรามัวแต่ไปลอกเพื่อน สมมุติเพื่อนผิดคำว่าสวิป นักศึกษาอีกคนหนึ่งก็ผิดด้วยแปลว่าอะไรคะ แปลว่าลอกกัน 3คนคือเหมือนกันหมดเลย ก็คือไม่มีเปลี่ยนเลย เพราะฉะนั้นถ้านักศึกษาเสียเวลาทำมา อาจารย์ก็ไม่ตรวจอยู่ดีนะคะ เพราะอาจารย์ถือว่า ไม่ได้ใช้ความสามารถของตัวเองนะคะ ดูกันได้นะคะ อาจารย์ไม่เคยว่าเลย จะดูหรืออะไรเงี้ย อาจารย์บอกทุกครั้งว่าให้ลอกแต่ลอกแบบมีทักษะให้ลอกตามความเข้าใจของเราไม่ใช่เรา Ctrl C Ctrl V Copy Paste มาเลยนะคะ ซึ่งถ้าแบบนั้นอาจารย์ไม่ตรวจนะคะ มันก็จะเสียเวลานักศึกษาเนาะ อ่ะจบแล้วนะสำหรับบทที่ 6 นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในสัปดาห์ต่อไปบทที่ 7 นะคะ